สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ว่าที่ผู้สมัครสก.เพื่อไทย 14 เขต ลุยช่วยประชาชน ชงแผนแก้ท่วมทุกระดับ ผู้ว่ากทม.คนใหม่ จากเหตุการณ์น้ำท่วมกระทันหันจากน้ำทะเลหนุนในเขตกรุงเทพ ทำให้เกิดน้ำท่วมสูงระดับ 20-50 เซนติเมตร ว่าที่ผู้สมัครสก.เพื่อไทย นำตัวแทนเขตที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา รุดช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยา รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน บางส่วนได้นำข้าวของเครื่องใช้ เครื่องสูบน้ำ ยารักษาโรค กระสอบทราย นำไปช่วยเหลือประชาชนเป็นการพื้นฐาน สำหรับประเด็นในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนั้น นายโกสินทร์ สุทธิรัตน์ ว่าที่ผู้สมัครสก.เขตคลองสานเปิดเผยว่า อุปสรรคที่สำคัญคือการวางผังเมือง และระบบการจัดการอย่างครบวงจร โดยเฉพาะการวางแนวสันเขื่อนที่มีคอนโดและโรงแรมที่สร้างโดยเอกชน ไม่ได้มีการเชื่อมต่อที่ดี ทำให้เกิดรอยรั่วระหว่างกัน ขณะนี้น้ำได้เข้าท่วมพื้นที่ประชาชนที่ติดกับฝั่งแม่น้ำทั้งหมดแล้ว ทั้งนี้นายบดินทร์ วัชโรบล ว่าที่ผู้สมัครสก.เขตพระนครกล่าวเพิ่มเติมว่า ปัจจัยที่เห็นได้ชัด คือท่อน้ำที่เชื่อมไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อน้ำสูงก็จะดันน้ำเข้ามาทางท่อระบายน้ำ ส่งผลให้น้ำท่วมจากท่อระบายน้ำ ด้านนายสิริพงษ์ ลิมปิชัย ว่าที่ผู้สมัครสก.เขตพระนครกล่าวต่อไปว่า ด้วยการวางโครงสร้างของผังเมืองมีบางจุดที่ก่อสร้างขวางทางน้ำ ส่งผลให้น้ำไม่มีการระบายได้ในทันที ทั้งนี้เขตที่รับผิดชอบติดแนวแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ได้รวบรวมประเด็นการแก้ไขปัญหา เพื่อนำเสนอผู้ว่ากทม.คนใหม่ ที่จะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้ โดยได้มีการวางแผนเบื้องต้นในการแก้ไขในระดับต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ซึ่งจะมีการนำเสนอภาพรวมในการจัดทำงบประมาณ เสนอต่อฝ่ายนิติบัญญัติของกทม.ในการเลือกตั้งครั้งหน้าต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ